โอ้ โอ้ เก็บกดมาจากไหนครับเนี่ย
โน่นน่ะหน้าพ่อครับ
โอ้ยโล กว่า โลกว่านะครับ
ครับ เป็ดสายบรรเลง เต็มคำ
จ้า
คอกเดียวกันนั่น
โอ้โหสองตัวครับ เป็น
เป็ดสายบรรเลงครับตัวเดิมครับแต้มที่สอง
สุดยอดครับผม โอ้หน้าท็อปก็9แล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับน้องหนุ่มสายบรรเลงนะครับ น้าทูนนะครับ สายแห้วอยู่ข้างหลังนะ
หัวหน้าแก๊ง
น้าหนึ่งครับวันนี้เราไปไหนกัน
อ่างทอง
ป่าโมกครับป่าโมก
ป่าโมกครับ ไปขุดบัว
ไปขุดแห้วครับ
<laughs> โอเคครับเจอกันที่ป่าโมกครับ กำลังเดินทางนะครับ ครับ กินข้าวนะครับ
มาจากนนท์ครับ
ครับ ครับ หมูปิ้งนมสดป่าโมกนะครับ มาแวะมา ชิมกันได้อร่อยครับเจ้านี้ขาประจำ ถึงบ้านน้าออกแล้วนะครับ น้าต้นน้าท็อปนะครับ <laughs> นี่น้าท็อป <laughs> ดูอากาศ
แห้วยก
ลมนะครับวันนี้จะแห้วหรือเปล่าครับที่วันนี้ที่ป่าโมกนะครับ นะครับ
บาเลยว่าเห็นหลัง
ดู กำลังบรรจุกระสุนกันอยู่
ไม่เอาใช่ไหมตัวเนี้ยมันเปื่อยแล้วใช่ไหม ผมจะไปเอาอะไร
เยอะแยะมึงเก็บมาให้
นะครับพระเยเนตรครับ
โอ้โหอะไรของดี
ครับอันนี้แก๊งลพบุรีนะครับ แก๊งลพบุรีส่งตัวแทนมา นายเฮงครับ น้าหนึ่งครับสวัสดีครับ ต้อมครับ มาจากลพบุรีนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไม่ได้ตรวจเลย โอ้โห เข้าบ้านนะอ๋อตีไพ่กันดีกว่ามั้ง มี ล้มอย่างนี้
จะทำอะไรกินก็ไปหา
เข้าบ้านนะอ๋อ ตีไพ่กันดีกว่ามั้ง มี ล้มอย่างนี้
จะทำอะไรกินก็ไปหาที่กันเลยแล้วกัน
ครับก็มาดูกันนะฮะ ว่าวันนี้จะ มีแต้ม ให้นานาได้ชมกันหรือเปล่า ไป ขึ้นนาเลยครับ โอ้โห สุดยอด นาท็อปได้แล้วครับใส่โลด้วย เอ้ยน้าหนึ่ง นึกว่านาท็อป เก็บกดมาจากไหนครับเนี่ย
โน่นนะหน้าพ่อครับ
โอ้ยโล กว่า โลกว่านะครับ ใส่เข้าใจ เนี่ย สุดยอดเลยครับนั่นใช้อะไรครับ
ใช้ แซมมี่ครับ
แซมมี่มือสั่นเลยครับ
หนาวครับหนาว
อ๋อหนาว สุดยอดนะครับเดี๋ยวขอ เดี๋ยว ใช้อะไรนะทุน ได้เมื่อกี้นี่นะ
ใช่ สองตัวติดเลย ที่เดียว
มีลูกคู่ปลาแล้วนะ
อ๋อ มีขิงครับงานนี้มีขิง สองตัวครับ เป็ด
สายบรรเลงครับตัวเดิมครับแต้มที่สอง
สุดยอดครับผม
แล้วรอดแล้ว
รอดสองแต้มแล้วมั้ง
กัดแบบสองแต้มแล้วครับกัดแบบไม่รู้เรื่องนึกว่าเหยื่อติดหญ้าด้วยเมื่อกี้
โอเคครับฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับจากน้าต้นนะครับ
แก้ว
แก้ว อยู่ครับ เป็ดควีนแมนดารินนะครับ สีม่วงครับ ปลาเคี่ยวอย่างเดียวกัดสุดยอดครับ เห็นบ่ บางท้องก็เป็นกันสิ
ไปลักปลาผู้ใดมาหรือเปล่า
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ตรวจกันหมดแล้วครับมีโควิดครับตรวจหมดแล้ว
ไปกินเหนียว
ครับที่มานี่ก็ ตรวจโควิดกันหมดแล้วนะครับ
น้าเฮงอ่ะ
ก่อนจะมา
อ้าวสวยอ่ะไปด้วยกันบอกไม่รู้
ตกปลากัน
เขาไปกันนะอ๋อผมย้อนกลับมากินพริกเขือย่างกันนะต้นนึง
ครับแต้มที่สองครับหลังจากหลุดไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็จะเป็น เป็ดควีนมันดารินนะครับ แบตจะหมดนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะเดี๋ยวรอสายชาร์จแป๊บนึงครับ ยอดครับไปเที่ยวตรงนี้มากัด แล้ว นั่นหนึ่งกี่แต้มเลยครับเนี่ย
แต้มที่สี่มาแล้วครับ
สุดยอดจริงๆหวานจริงๆเอ้า โอ้โห ครับมาแล้ว85นะครับ ก็ นะ85นะครับก็เดี๋ยวจะใช้กันเป็นเป็ดควีนมันเลยนะฮะ ไปคิวโรงเรียนมากันครับ สุดยอด นะครับนะครับได้ ขึ้นมาคู่กับน้าหนึ่งนะครับ ไอ คนที่โชว์นะไม่ใช่ได้ปลานะครับขอปลาเขาโชว์นะครับ ฮะขอปลาเขาโชว์นะครับ ฮะน้าท็อปก็เอาเพิ่งมาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ โอ้ นะครับปลาอะไรไม่รู้ขึ้นมานะตรงเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเราหาแต้มกันต่อ เอาเข้าไปครับ
อยู่บ่ล่ะ
นี่ครับน้าหนึ่งครับ แล้วก็ครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยขอยืนคู่กันนะครับ
ปลาคอกเดียวกันนั้น
โอ้โหไอ้น้าหนึ่งใช้เลยครับ
ใช้ แซมมี่ครับ
ซัมมี่ แล้วก็
เต่าทองครับ
เต่าทองครับโอ้โหสุดยอดครับ แก้ว
แก้วครับ11
โอ้ครับ ดูครับ ที่เดียวนะฮะ น่าจะ20 แต้มแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับ
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ย
ไม่หลุดดิยังไม่หลุด
ค้าง
ค้างอยู่ ลึกไหมลึกเปล่า
เฮ้ยลึกปะวะ
น่าจะลึกว่ะ โอ้เสียดาย ผมเจอต้องถ่าย
โอ้ยหลุดฮะ ฝากไซโลผมหน่อย แห้งหมดแล้ว เอ้ามันเป็นไรถึงตายเนี่ย อ๋อเหรอ ตอบได้ แน่นอนจริงๆ เหรอ อ้าวแห้งหมดแล้วไซโลผม
แม่งดันน้ำแต่น้ำเนี่ยดัน ตัวใหญ่นะครับ
โอ้โห
ผมวัดเบาไปเมื่อกี้
ปลาทอดกรอบ
มาอย่างก็สิออกไปกันเร็วเมีย
ที่ฟ้าออกไปซ้ายปลาเข่าปลาออกที่นี่อยู่
เมื่อตัวเด็ดปลาเหรอเมีย
ครับเป็ดสายบรรเลงเต็มคำ
จ้าครับเป็ดดำนะครับ จากนะท็อป แก้ว โอ้ โอ้ ว้ายเรียบร้อยครับ นางอายนะครับ ตัวเก้า โอ้ย นางอายนะครับ สีส้มตัวเดิม แก้ว ว่าไม่ได้ช็อตวัดเลย เหยื่อที่ใช้ก็จึกกึ่มครับจึกกึ่ม สุดยอดครับ กำลังเดินทางกลับนะครับ เอาไปไหนกันครับนะ
ไปไหนมาครับเนี่ย
ฮะ
ไปไหนมากันครับเนี่ย
ไปเกี่ยวข้าวครับ
ข้าว
<laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเหรอ ครับมารวมปลากันนะครับ
ก็มาฝั่งนี้ได้ต้นน้ำเลยเหรอ ปลาเลือด
โอ้นาท็อปก็9แล้ว โอ้ยจะทำอะไรจะตีไหม
อ๋อเนี่ย
มันมีไซส์อย่างเงี้ยตัวนึงมันจิบอยู่ไม่ยอมกัด ไม่รู้ใครทำ
ไปวัดปลา
เข็ดหลุดไปหรือเปล่าไม่รู้
เอาจนปากเปิดเบี้ยว
ไอ้ที่ปากเบี้ยวๆลอยผมมาย่าเกี่ยวมั้งนะ
นี่ก็ต้มจับ
นี่เป็นไงล่ะ แชมป์ปลาเม็ก
<laughs> เก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย
ของน้องอ๋อไปไหนวะน้องอ๋อก็เล็ก
นะครับก็ รวมปลานะครับ
ผมนี่ใหญ่สุด
จับไม่ได้อยู่คน
ฮะ จะจับไม่ได้ มา เจอผมนี่ไหนของน้าต้นอ่ะ ไอ้แข็งแข็งเหรอ โหใหญ่ไอ้ของผม ต้นเล็กกว่างาน
โอ้ น้าอ๋อก็ได้ไซส์ใหญ่เนี่ย
โอ้ผมไม่ได้ตีครับต้น ไม่ได้
น้าอ๋อได้ไซส์ใหญ่ตรงไหนครับเนี่ย
ได้ตรงนั้นแหละ
ในน้ำครับ
ตรงที่น้ำหนึ่งได้ตัวใหญ่ เอาถูกก็มือ
ไอ้นี่กว่าวะ
กัดเป็นผู้แตกจะโดนปุกปักปุกปักปุกปัก
จะตรงไหนนะอ๋อ
ไอ้นี่อ้วนกว่ากัดผมสองทีไม่ได้สักตัว
ตรงไหน
ฮะ
หลังลง
คนฮอตสุดๆตัวนี้นั่นหนึ่งกี่แต้ม
13ครับ นะท็อปเท่าไหร่นะท็อปอ่ะ
นายเฮงครับ
โอ้ยนะท็อป
สอง
นายเฮง2นากอสครับ
2ครับ
โอ้โหยังได้อยู่นะเนี่ย
แต้มนึงครับ
ไม่ได้แต้มนึง นาทูเหรอครับ
ผมน่าจะ8
น่าจะ 8 ด้วย
เฮ้ยแล้วไอ้ตัวแดงๆมันไปกินอะไรมาโอ้โหไข่ว่ะ
นาต้น5นะครับ
5 ตัวครับ
นาท็อป 9นาต้อมได้เท่าไหร่ครับ
9ครับ
ผมน่าจะ4ครับ
จะรับสู้
น่าจะ4ด้วย น้าอ๋อได้
ไม่ได้นับเลยเยอะอยู่
ฮะ
น่าจะ9หรือ10แต้มแหละ
9หรือ10เหรอ
กดเอา คนเดียวเลย
โอเคครับนี่ก็ปลารวม
1 2 3
ฮะ
ผลงานเหยื่อยางสาย
4
บ่อนั้นน่าจะรุ่นเดียวกันหมดเลย
บรรเลง
ผลงานกับยางสายบรรเลงนะครับ
8ตัว
สุดๆ
ได้8วันนี้ ติดมือนะวันนี้นะครับ 50 กว่าอยู่แล้ว
55
ปลารวม 55
อารมณ์เท่าไหร่นะครับ55แต้มเหรอ55แต้ม
ถ้าไม่พลาดนะ
ได้5แต้มนะครับรวมปลารวมก็55แต้มนะครับ
เราตีกัน
โอเคครับเจอกันทริปหน้านะครับ
เอาบ้านไกลเอาเลยแบ่งก่อนเลย
สวัสดีครับกำลังแบ่งปลากันเลย
เดี๋ยวบ้านใกล้ค่อยเอา
โอเคครับ เจอกันทริปหน้าฝากผลงานกบยางสายบรรเลงนะครับ
ไปดิน้าโหน่งอ่ะ ก็ไม่เอา
ปลานะพอโลนึง
สวัสดีครับ
ไอ้หมายป้ายท่าเนี่ยมันต้องมีคนมาซ้ำเชื่อ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้าท็อป
ก็ไปลุยนั่นหนึ่งไปลุยกันแบบไม่มี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยานี่แบบยังไม่มีใครลุยเลยที่ผมลุยเข้าไป ยานี้หมาย
นี่แหละเหมือนบ่อบัวย่าบ่อบัวเลยเท่านี้แหละลึกๆอย่างเงี้ยแหละลุยเข้าไปเนี่ย
เจอกัน ทริปหน้านะครับ
ไม่มีใครลุยหรอกหมายเนี้ยมันไม่มีใครรู้ ไอ้พวกรู้มันก็คิดว่าไม่ ส่วนใหญ่มันเคยไปตีแต่ด้านนอกกันไง
มันมีก็ไปตีตรงที่ผมบอกกันน่ะเหยื่อเยอะๆรอบบ่อทรายน่ะ
นั่นแหละ ไอ้ตรงร่องเนี้ยมันไม่รู้
โอเคครับเจอกันทริปหน้านะครับฝากผลงานกับยางสายบรรเลงด้วยนะครับ
เพราะมันขุด ตีที่ เราออกหมายแปดที่ว่าได้ 55แต้มมัน
ก็ล่ำลากันกลับแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ
ปีหนึ่ง
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่